สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับในปกสลาก02ตรงๆเลยนะฮะ02ตรงๆเลยนะครับใครที่นำไปจับนี่ก็ยินดีด้วยนะแต่เสียดายนะครับเนาะเขียนให้ไปล่างนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นในปกสลากซึ่ง มันเป็นก็เดี๋ยวในงวดถัดไปถ้ามีปกสลากแบบเนี้ยสลากสร้างสรรค์ชุมชนนะครับก็มาจับเปรียบเทียบกันกับในปกสลากที่เป็นจังหวัดเดียวกันนะครับเนี่ยจันทบุรีเหมือนกันเลยนะครับก็นำหวยงวดที่ออกก็ได้2ตัวล่าง92เนี่ย จะไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนาะอ่ะมันก็มา02นะครับมาตรงๆเลยนะก็เป็นเลขใกล้เคียงกันนี่แหละนะครับเนาะนี่มี2ก็มี2ด้วยเนี่ย2มาในหลักหน่วยก็หลักหน่วยเหมือนกันอันนี้เป็น9เนาะแต่เนี่ยเป็น6นะครับอ่ะก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเนาะอ่ะซึ่งในปกสลากนะครับในงวดที่แล้วสูตร เป็นปกสลากแบบนี้ ที่ผมบอกนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นสลากแบบนี้นะครับเนาะที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าในปีนี้นะครับมันก็ออกเลขเดิมนะครับทั้ง2งวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงวดต้นปีนะครับงวดต้นปีงวดนี้ ก็ไปออกนะครับในที่ใน ก็เป็นคล้ายๆกันเนาะกับในปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเนี่ย หลังๆนี่มันมักจะออกเลขมันเหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย07เนี่ยก็ออกไปแล้วนะครับแล้วก็05นะ เนี่ย แล้วก็96เนี่ย ที่ผมบอกว่าอ่ะมันจะเอาเลขเดิมนี่แหละมาออกก็มีจริงๆด้วยนะครับเนาะเนี่ย02นี่ ก็มาออกนะครับเป็นงวดที่2แล้วนะครับที่เป็นปกสลากแบบเนี้ย นะครับแสดงว่าสลากสัญจรนะครับสลากนะครับจะสัญจรซะแล้วนะครับ สลากนะครับแบบเนี้ย งวดถัดไปก็ซื้อเลขเดิมแล้วกันนะครับเลขเดิมที่มีอยู่ในนี้แหละนะครับเนาะ เนี่ย ก็นำมาซื้อในตัวกลับนะครับเนาะ ซื้อในตัวตรงก็ได้นะครับ งวดล่าสุด ก็ปีนี้น่าจะหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเดือนตุลาแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็นี่แหละเดือนตุลาเนี่ยเนี่ยมันก็ออกเหมือนกันเนาะ66ออกง่ายๆแบบนี้นะฮะเนาะเนี่ย02เนี่ยก็มี2ครั้งแล้ว แล้วก็งวดถัดไปก็เนี่ยซื้อเอานะครับเนี่ยที่ยังไม่ออกนะครับที่ยังออกแค่ครั้งเดียวนะ0830เดี๋ยวงวดถัดไปนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่น่าจะเป็นปีหน้าเนาะปีหน้าวัน กุมภาหรือเปล่านะครับเนาะถ้าเป็นปกสลากแบบเนี้ยน่าจะเป็นปีหน้านะครับเนาะปีนี้น่าจะหมดแล้วนะครับซึ่งในปกสลากล่าสุดนะฮะก็เป็นในปกนะครับ ปกเป็นประเพณีนะครับเนาะเป็นประเพณีนะ16 ตุลาคมนะครับ เป็นประเพณีนะครับวิ่งควายจังหวัดจันทบุรีนะครับเนาะถ้าไปลองเปรียบเทียบนะครับกับในสลากนะครับที่เหมือนกับในสูตรนี้นะครับเนาะ หาไม่เจอเลยนะครับเนาะสลากที่เป็นจังหวัด ชลบุรีนะครับเนาะถ้าใครหาเจอสลากนะครับที่เป็นจังหวัดชลบุรีนะครับยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปมาบอกหน่อยว่าเป็นในที่ในงวดไหนนะครับนะเผื่อจะเหมือนในสูตรนี้นะครับเนาะเป็นปกจังหวัดเดียวกันนะครับซึ่งนั่นแหละนะครับเป็นประเพณีนะครับก็มีมาแล้วนะครับ4ประเพณีนะครับสำหรับในที่ในปีนี้นะครับ4ประเพณีก็เป็นเลขไม่ได้ ไกลกันเยอะนะครับเป็นเลขใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วนี่ งวดแรกนะครับ งวดแรกกุมภาแล้วก็มีนา นะครับแล้วก็จะเป็นในที่มิถุนาแล้วก็กรกฎา นะครับนี่แหละนะครับมาแล้ว4ประเพณีซึ่งเลขนะครับก็ไม่ได้ไกลกันเยอะนะครับเป็นเลขใกล้เคียงกันเลยนะครับใกล้เคียงยังไงเอามาเขียนไล่ดูกันเลยนะครับเนาะ งวดแรกนะครับ4งวดแรก ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ5 9 0 4 1 7 8 0งวดแรกนะครับแล้วก็งวดที่2คุณพเวศ8 0 8 5 8 7 3 7 3งวดที่3นะฮะก็จะเป็นผีตาโขนนะครับ ก็จะเป็นในที่ใน2 6 4 8 7 2ล่าง30แล้วก็ไปในที่ในนะครับแห่เทียนนะแห่เทียนไปอุบลแล้วก็จะไปในที่ใน6 1 6 9 5 3 0 6 2เนี่ยนะครับมันก็เลขใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันนะครับกับในปกสลากนะครับสร้างสรรค์เพื่อชุมชนนะครับเนี่ยเปรียบเทียบกันแบบเนี้ย เนี่ย ตั้งแต่ในปีที่แล้วนะครับเนาะ เริ่มต้นมาสลากนะครับที่เป็นสลากแบบนี้เลยนะครับเนาะเนี่ย มาตั้งแต่ในปี 6 65 แล้วนะครับเนาะมาจนถึงในปี 66 เนี่ย สลากเนี่ยสลากสร้างสรรค์ชุมชนเนี่ย นะครับซึ่งก็ 1 2 3 4เนี่ยงวดที่ 4 งวดที่ 5 นะครับอันนี้ก็ 4 5 งวดเหมือนกันนะครับเนาะ4 งวดมาแล้วนะครับถ้าลองเปรียบเทียบกันดูแล้วนะครับซึ่งถ้าลองจับนะครับเพิ่มแต้มในหลัก 10 เนี่ยมันก็พอจะได้เลขเด่นอยู่นะครับ0 1เนี่ย0เนี่ยมา0เนี่ย มา 1 มา 2 เนี่ย9 0 1เนี่ยหรือ9 8 7เนี่ยอาจจะลองลดแต้มเนี่ย1เนี่ยมี9มี0เนี่ย นะครับเนาะ จับเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยครับมี0มี1เนี่ย งวดล่าสุดก็เป็น0เนี่ยก็มี0เนี่ย เอาหลัก 10 ถ้าล่าสุดนะครับก็อาจจะลองทำเหมือนกันนะครับ เนี่ย1ได้ไหม1 2 3 7 8 9 7 8 9อ่ะไม่ได้นะครับในหลัก 10 ก็ผมดูมาแล้วนะครับก็คือ เอาในที่ในหลักนะครับ เอาในที่ในหลัก 10นะครับ หลัก 10หลัก 10หลัก 10ลดแต้มก็ได้นะครับ เนี่ย อะไรตรงเนี้ยนะครับ8เนี่ย8 7นี่ก็มา7 7 7 6ก็มา7 3 3 2นะครับก็มาทั้ง2ทั้ง3ล่าสุดก็คงต้องเป็น65ที่จะมาในเลขเด่นนะครับเนี่ยมันออกใกล้เคียงกันนะครับมันไม่ได้ออกต่างกันเยอะเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในหน่วยบน หน่วยบนก็ได้เหมือนกันนะครับหน่วยบนนี่จะวิ่งตัวเดียวเลยนะครับสังเกตว่า เนี่ย7นี่ก็มา7 3นี่ก็มา3 2นี่ก็มา2เดี๋ยวเขียนให้ดู ปั๊บเนี่ย7 3 2งวดล่าสุดก็ต้องเป็น0เนี่ย7เนี่ยก็มาบนมาล่าง3ก็มาล่าง2ก็มาล่างแสดงว่ามันจะมาล่างหรือเปล่า นะครับ งวดล่าสุดเนี่ยเป็น6 5 0ลองจับคู่กันเลยก็ได้นะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับถ้าลองดูนะครับว่า เลขนะครับ แต่งวด นี้มันไม่เข้าเนาะ สลากนะครับ พยัญชนะตัวท้ายเนี่ยมันไม่เข้านะครับเนาะ เนี่ยดอเด็กเนี่ย012เนี่ย ก็ไม่มีนะฮะเนาะในงวดนี้ นะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับปกประเพณีนะครับก็อาจจะลอง ติดไว้นะครับ6 7 8เนี่ย6 7 8 6 7 8 6 7 8เนี่ย6 7 8เนี่ยนะครับ ในปกประเพณีเนี่ยเราจะติด6 7 8 ไว้นะครับงวดนี้มี7มี8นี่ก็มี7นี่ก็มี7แล้วก็นี่ก็จะเป็น6เนี่ย นี่แหละนะครับ7ก็มา3งวดนะครับก็6กับ8นี่ก็มาอย่างละงวดนะครับเนาะล่าสุดจะมาไหม6 7 8นะครับเนาะถ้า6ก็มีตรงนี้ด้วยเนาะเนี่ย หลัก10เนี่ยนะครับนำมาลดแต้มเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับหรืออาจจะนำไปจับนะครับ กับตรงนี้ เหมือนสูตรที่เลขมันเหมือนกันนะครับ เนี่ยเอาหลักเนี้ย แล้วเอามาเอาในตัวเด่นในหลัก10ตรงเนี้ยมาลดแต้ม เนี่ยก็อาจจะจับไป7 7 2นี่ก็มี7 2ในงวดถัดมาเอาเด่น3 2แล้วก็มาจับเอาตรงนี้นี่ เอาหลักแสนหลักหมื่นนี่0 2 6 2เนี่ยมาจับกับ3 2เนี่ยก็มี6 2ลองเอาง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ ว่าล่าสุดก็แสดงว่า6กับ5นะครับ6 5ก็มาจับกับ2 6 1ลองดูแล้วกันนะครับเนาะเผื่อคนจะถูกนะซื้อแค่นี้ก็ถูกก็6 5เนาะ6 5 6 2 5 2 6 6 5 6เลขพศปีที่แล้วแล้วก็6 1 1มาจากนี้นะครับ6 1 5 1เนี่ยคนจะถูกอาจจะซื้อแค่นี้ก็ถูกก็ได้หรือมาจับกับ0 6 0 5 0เนี่ย นะครับก็ลองดูแล้วกันแต่บางทีนะครับเนาะมันก็อาจจะเป็นเลขที่ใกล้เคียงนะครับมันอาจจะไม่ใช่0นะครับเนาะมันอาจจะไม่ใช่0มันอาจจะเป็นเด่น9ที่จะมาหรือเป็นเด่น1เนี่ย ถ้ามันนะครับถ้ามัน0ไม่มามันก็เป็น9หรือเป็น1นะครับอันนี้6กับ5ถ้า6กับ5ไม่มาก็จะเป็น7หรือ4เนี่ย นะครับ แต่ถ้าดวงจะถูกนะก็6กับ5นี่แหละนะครับลองดูแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วปกสลากนะครับเหมือนที่ผมนะครับวิเคราะห์ไปในงวดที่แล้วนะครับถ้าปกสลากนะครับในงวดไหนเนี่ยมีคนจำนวนคนนะครับ มันมักจะไม่มาเลขเด่นนะเนี่ยมี4คน4ก็ไม่มาจริงๆนะครับล่าสุด มีเทิงคนมีเทิงควายไปนี่นะครับ จะมาไหมนะครับ ก็ เนี่ย มี4แสดงว่างวดนี้ไม่มี4นะครับ ในสูตรเมื่อกี้ก็ไม่มี4อยู่แล้วนะครับ เนี่ยควายนะครับ ประเพณีวิ่งควายนะครับก็ถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มพยัญชนะนะครับ ยอยักษ์นะครับเนาะ ยอยักษ์ก็จะเป็นนะครับลำดับที่34นะครับเนาะอาจจะเป็น3 4 3 4 5 5งวดนี้นะครับเน้น5ไปแล้วกันเนี่ยนะครับ เพราะว่าปกพยัญชนะนะครับยอยักษ์นะลงท้ายด้วยยอยักษ์นะครับเนาะ ลงท้ายด้วยยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์นี่จะ ลำดับพยัญชนะที่34นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น5เนี่ยก็ได้3 3 4 5นะครับเนาะ เนี่ยอาจจะเน้น3กับ4ถ้า3กับ5เนาะถ้า4นะครับมันดับจริงๆนะครับเนาะแต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชื่นชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดนะครับเป็นปกประเพณีนะครับเป็นปกประเพณีก็ผ่านมาแล้วนะครับ4ประเพณีด้วยกันนะครับผ่านมาแล้ว4ประเพณีด้วยกันนะครับก็เลขก็ไม่ได้ออกนะครับแตกต่างกันเยอะเลยนะฮะเลขออกใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีหรือว่าเนาะอาจจะซื้อเอาเลขเดิมนะครับเนาะ นี่ แต่5งวดแรกนะครับ5งวดแรกนี่ที่ผมดูเนี่ยนะครับ ในปกชุมชนเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกเลขเดิมหรอกนะครับเนาะ1 2 3 4 5 5งวดแรกนะครับก็ไม่ได้ออกเลขเดิมนะแต่ก็ใกล้เคียงนะครับ1 6 1 7 1 8มาใกล้เคียงกับงวดที่3นะครับหรือว่าในงวดนี้เลขอาจจะออกใกล้เคียงกับงวดที่3นะครับ7 2 7 2ไม่มาจะเป็น7 1ไหมหรือ7 7 3นะครับหรืออาจจะเป็นใน2 6นะครับ26หรือ28นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเฮงๆปังๆนะครับกันทุกคนทุกท่านเดี๋ยวยังไงนะครับก็รอในปกสลากนะครับฉบับจริงๆมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะมาส่องดูเผื่อจะเห็นเป็นเลขเด็ดนะครับหรือใครเห็นเป็นเลขเด็ดตรงไหนอะไรยังไงนี่ก็นะครับคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้หรือจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับควายนะครับเนาะ วิ่ง งวดนี้วิ่งนะมีคำว่าวิ่งด้วยนะครับแสดงว่าตัวเลขเลขวิ่งนี่น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับเนาะยังไงก็วิ่งควายวิ่งควายควายนี่ตีเป็นเลขไหนเนาะไปเป็นเลขไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปนะฮะนำมาแบ่งปันกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ